สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมไผ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ผมก็ไม่เก่งนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเม้นมาบอกนะ อันนี้นะครับลำลักษณะนะครับ นะนี่สีเขียวนะครับ สีเขียว อันนี้เป็นลำเก่าก็จะสีนี้นะครับ แต่ก็ขึ้นโคนแล้วครับ เอฟ ซี
ไผ่มันเถาแล้วครับมันต้น
นะครับไผ่มันขึ้นโคนนั่นแหละ
แบบเดียวกัน
ก็เลย จะมา พามาชมนะครับ แล้วก็จะพามาเอาเหง้าไปปลูกนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเอากิ่ง ที่มีรากอากาศไปชำแล้วมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ อ่ะฮะ เพื่อนๆที่ทราบว่าไผ่ชนิดนี้เป็นไผ่พันธุ์อะไร รบกวนเม้นมาบอกเลยนะครับ แต่ว่าผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไผ่ ตงหวานหรือ ไผ่ตงศรีปราจีนนะครับนี่ลักษณะหน่อนะครับ นี่ลักษณะหน่อขึ้นโคนนะครับ อันนี้วันนี้เราจะมาดูครับว่า จะมาเอาหน่อไปปลูกนะครับ อ่าครับเพื่อนๆนี่ก็คือนะครับ เหง้าไผ่ตงหวานนะครับ ที่เราไปเลื่อยชำแหละออกมานะครับ เป็นเหง้าใหญ่มากนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะไปแช่น้ำ ไว้ก่อนนะครับ ก็คงจะไม่ชำนะเดี๋ยวจะเอาไปลงหลุมเลย ครับเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ